เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องแฟนรายการนะครับที่มานพวกเราชาวนกเขาทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปชมคลิป ต่อนกแล้วนะครับวันก่อนก็ไปต่อมาแล้วไม่ได้เอามาลงให้พี่น้องได้ชมกันที่นะครับ ก็ถือโอกาสนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เยี่ยม ได้สัมผัสกับไอ้เจ้านกหวีดนะครับเจ้าของเสียงจีดกรีดหัวใจนะครับ FC มันมากนะครับตัวนี้ไม่ว่าลง YouTube ที่ใดลงคลิปที่ใดนะครับยอดวิวมันจะทะลุมากกว่าปกตินะครับ ชอบเสียงเหล็กมารวมกันต่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นะครับวันก่อนพามันไปสร้างผู้นาน มาเลียหลานะครับ พอมาจะดรอปกันลงไปสักนิดนะครับสำหรับพอวันเป็นเรื่องปกตินะครับหลังจากออกมาจากตัวเมียแล้วก็มาสร้างผู้นานกันต่อนะครับ พาพี่น้องไปชมกันเลยนะครับ เชิญครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เหล็กเจอเหล็กเหมือนเด็กรบกันนะครับไอ้จ้า เสียงตาเต่าจิ๊ดแต่ละตัวเอ้ย เสียงเหล็กร้อยนะครับตัวนี้เสียงเหล็กเสียงเหล็กเสียงเหล็ก เหล็กมากนะครับวันนี้ เจ้านกหวีดนี่กันเหล็กแล้วตัวนี้ไม่เหล็กว่าแล้วนะครับ เป็น เรียบร้อยนะครับเจ้านกหวีดทำผลงานได้แล้วนะครับ ดูดูโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เลยนะครับเจ้ากล้องเสียงจีดกรีดดวงใจนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง